สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ผมเบิร์ดจากช่อง WORRAYUTH P ครับผม เดี๋ยวนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาแกะกล่องรีวิวนะครับ Tamiya mini โฟร์ Wheel สองคันนี้นะครับผม MACH FRAME นะครับ และ MACH FAME Black Special นั่นเองนะครับ ของเล่นสองกล่องนี้ได้รับการสนับสนุนจากคุณมอ ไวรัส mini โฟร์ Wheel นะครับ ถ้าหากว่าใครสนใจหรือว่าต้องการสอบถามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ Tamiya โฟร์ Wheel รุ่นไหนๆก็ตามนะครับ หรือว่าจะเป็นอะไรสามารถติดต่อพี่เขาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไว้ให้ด้านใต้คลิปละกันนะครับอ่ะก่อนอื่นก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคไปไปดูกันเลยครับ โอเคครับสำหรับรถรุ่นนี้เนี่ยผมก็จะมีอยู่ด้วยกันสองโมเดลนะครับผม ตัวแรกก็คือจะเป็น MACH FRAME ตัวธรรมดานะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น MACH FRAME ตัว Black Special นะครับ เดี๋ยวเรามาดูบนหน้ากล่องกันก่อนนะครับ เอาเอาทีละคันละกันนะครับผม เริ่มจากคันนี้ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวดูว่าเขาบอกอะไรเราบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับชื่อรถของเขาก็คือ MACH FRAME นะครับผม เป็นตัว เอฟ เอ็ม เอ Chassis นะครับ ตัวโครงนั้นก็จะเป็นแบบ เอฟ เอ็ม เอ นะครับ สเกลจะเป็น หนึ่งทับสามสิบสอง สเกล Mini โฟร์ Wheel อาร์ อี วี Revision นะครับ อันนี้เป็นโลโก้ อาร์ อี วี Revision นะครับ ตัวสีแดงเล็กๆ ด้านนี้นะครับ ก็สังเกตเห็นว่าเขาเขียนว่า Mini โฟร์ Wheel Design Contest นะครับผม ตัว Merit Award นั่นเองนะครับผมดูจากภายนอกนะครับ รู้สึกล้อจะเป็น น่าจะเป็นล้อโตนะครับผม เป็นตัวตัวล้อแม็กอะครับล้อตัวสีขาวนะครับ แล้วก็ตัวตัว body เองอะน่าจะเป็นโทนขาวเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะออกสีแดงนะครับ อาจจะต้องได้ทำสีแน่ๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูข้างกล่องกันเลยนะครับ ข้างกล่องนะครับอ่านี่ไง ค่อนข้างสวยนะครับ เพราะว่า concept sketch ของเขานะครับอ่านี่ อันนี้จะเป็น concept sketch นะครับ สวยงามเลยนะครับผมอ่าก็ไม่มีอะไรนะครับผมอ่าอันนี้เขาบอกอะไรเอ่ย separate separate required item นะครับ ตัว ทู อาร์ หก เอ เอ ยู เอ็ม สาม แบตเตอรี่อ๋ออ่าแบตเตอรี่ไม่มีมาให้เหมือนเดิมนะครับอ่ะเดี๋ยวดูแกะกล่องกันดีกว่านะครับผม ดูข้างในกันเลยนะครับ อ่า นี่ไง ตัวนี้นะครับ อ่า ตัว body เนี่ย เป็นสีขาวจริงๆด้วยนะครับ ที่ให้มา นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็น body สีขาวครับผม อ่า จริงๆจะขาว ขาวเลยไหม ก็ไม่ขาวเลยนะครับ เป็นออกขาวขุ่นเหมือนคล้ายๆกับ อ่า อะไรนะ Sonic Saber ครับ จะออกสไตล์นั้นนะครับ แต่แต่แต่ในกล้องอาจจะเห็นเป็นสีขาวนะครับ แต่ที่ผมถือเนี่ย มันจะเป็นขาวขุ่นนั่นเองนะครับ ขาวน้ำนม อ่ะ ครับผม โอเค อันนี้จะเป็นตัว ตัวโครงนะครับ ตัวแชสซีนะครับ เป็นโครง เอฟ เอ็ม เอ ครับผม เอฟ เอ Design เนาะ ลักษณะออกสีดำเทา ดำเทาออกอมน้ำตาลนิดๆนะครับ ตัวนี้ นะครับ ยางก็เหมือนเดิมครับ ก็จะเป็น hard hardened นะครับ แต่ว่าตัวนี้แข็งนะ เพราะว่าแข็งกว่ารุ่นอื่นๆนะครับ รุ่นรุ่นเก่าที่เคยที่เคยประกอบเนี่ย ยางมันจะนิ่มกว่านี้ แต่นี่จะเป็นแบบ แบบ harden แบบอย่างแข็งเลยครับเนี่ย นะครับ แล้วก็มีชุดสะพานไฟ มีมอเตอร์แถมให้นะครับ แล้วก็มีชุดเฟืองนะครับผม อ่า มีชุดเฟือง แล้วก็ชุด อ่า อะไร ชุดส่งกำลังเนาะ ชุดส่งกำลัง แล้วก็มีก้านของเพลา เพลาล้อนั่นเองนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวเบรกหลังนะครับผม ชุดก้ามปูเบรกหลังนั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้ อ่า ล้อ อ่า ล้อนี้จะเป็น สีขาวเลยนะครับผม นี่ ล้อที่ให้มาเป็นสีขาวเนาะ แล้วก็เท่ากัน เท่ากันทั้งหมดนะครับ ทั้งสี่ล้อเลยนะครับ อ่า จะเห็นได้ว่าใส่สลับข้างก็ได้นะครับผม ตัวนี้ และอันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุด อ่า แบล็กเก็ต ตัวครอบต่างๆนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นสีดำครับผม ที่ให้มาเป็นสีดำครับ แล้วก็มีสกรีน อ่า มี มีสกรีนนูนนะครับ ตรงนี้เป็น เอฟ เอ็ม เอ Chassis ครับผม อ่า ตัวนี้นะครับ ก็งานก็ถือว่าโอเคนะครับ สวย เป็น เป็นดำเงาเลยนะครับ ค่อนข้าง ค่อนข้าง ค่อนข้างดีนะครับผม โอเค ต่อไป อ่า อันนี้สติกเกอร์ครับ นี่ สติกเกอร์ก็จะเป็นสีน้ำเงินแดงนั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือ คู่มือนะครับ คู่มือในการประกอบนะครับผม หรือถ้าใครไม่ติดสติกเกอร์ก็รู้สึก รู้สึกว่าจะบอกโค้ดสีมาให้ด้วยนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับ อาจจะต้องลองได้ทำสีนะครับ โอเค ก็มี caution นะครับ ตัวนี้ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยว เรามาดูคันต่อไปกันดีกว่านะครับ มาดูอีกคันนึงครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว MACH Frame เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นตัว Black Special นะครับผม แล้วก็ สเกลเขาเนี่ยก็จะเป็น หนึ่งทับสามสิบสอง สเกลเหมือนกันนะครับผม Mini โฟร์ Wheel อาร์ อี วี Series ครับ Special Black Edition นั่นเองนะครับ ลักษณะของกล่องเนี่ย ตัวนี้นะครับผม ล้อล้อของเขาจะเป็นเปลี่ยนนะครับ จากจากเดิมเนี่ยเป็นสีขาวเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสีทองนะครับ สีทองเงานะครับ แล้วก็ตัว body เนี่ย ก็จะเป็นสีดำนะครับ เป็นเหมือนกับสีดำสีโปร่งโปร่งใสนะครับผม แล้วก็มีสีทองเป็น อันนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นสติกเกอร์สีทองนะครับ อ่าเป็นหลักนะครับ ก็จะเป็นรถดำทองนั่นเองนะครับผม อ่านี่มาดูด้านข้างกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็ จะเป็นตัวสเก็ตนะครับ concept sketch ของเขานะครับ เหมือนกัน นะครับ แค่เปลี่ยนสีนั้นเท่านั้นเองนะครับผม อ่า แล้วก็เป็นโครงชนิดเดียวกันด้วยนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ อ่าไม่ได้แถมฐานมาให้เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราแกะดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับผม อ่า ตัวนี้ อันนี้เป็นตัว body มันนะครับ ก็จะเป็นสี อ่า เป็นสีดำโปร่งโปร่งใสนะครับ แบบนี้ Material เป็น เอ บี เอส นะครับ อ่า นี่ เป็น เอ บี เอส ครับผม โอเค อันนี้สำหรับ ตัว body นะครับ อ่า แล้วก็ล้อนะครับผม ล้อของเขาก็จะออกเป็นสี สีทองเนาะ อันนี้จริงๆแล้วเป็นสีสีเงินมาก่อนนะครับ ทำสีเงินเสร็จปุ๊บแล้วก็มาเคลือบเคลือบทองอีกทีหนึ่งนะครับผม อาจจะเป็นกรรมวิธีการผลิตของเขานะครับ แล้วก็ลักษณะของล้อเนี่ยก็คือเท่ากัน ทั้งสี่ล้อเลยนะครับ ตัวนี้เนาะ ส่วนยางก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกับตัวแรกก็จะเป็นยางแข็งครับผม ค่อนข้าง harden เลยทีเดียว นะครับ และ ตัวนี้นะครับอ่ะตัวนี้ตัว body อ่าตัวแชสซีครับผม ตัวโครงหรือว่าแชสซีเนี่ยไม่ อ่าสีไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือตัวนี้จะได้มาเป็นสีดำนั่นเองนะครับ ส่วนตัวเมื่อกี้จะออกเป็นสี อ่าดำดำเทาดำน้ำตาลนะครับ แต่จะออกเป็นน้ำตาลแก่มากกว่านะครับผม อ่านี่ก็คือสำหรับ body นะครับ หรือว่าโครง เอฟ เอ็ม เอ นั่นเองนะครับ แล้วก็มี หางหลังเป็น เขาเรียกอะไรก้ามปูเบรกนะครับ ตัวนี้มาให้ด้วยก็นี่ตัวนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัว แชสซีนะครับ ก็คือสีดำนะครับ โอเค แล้วก็มีชุด มอเตอร์ ชุดเฟืองขับนะครับ แล้วก็เพลา มาให้นะครับ แล้วสะพานไฟด้วยนะครับผม อันนี้เหมือนกันนะครับ จะเป็นสีดำครับ ตัวนี้ อ่ะนี่ครับ อันนี้จะเป็นสีดำสีเดียวกับตัวแชสซีเลยนะครับ เหมือนเหมือนเหมือนอันแรก อันแรกก็เหมือนกัน อันแรกก็เป็นสีดำเหมือนกันนะครับผม อ่า โอเคนะครับ แล้วก็ มีแมนนวลมาให้คู่มือนะครับผม มีคู่มือมาให้นะครับ อ่า อืม และสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น นี่สติกเกอร์ครับผมเป็นสติกเกอร์สีทองนะครับ เน้นเน้นสีทองเนาะ เห็นไหมเอ่ยนะครับสติกเกอร์สีทองครับผมแล้วก็มี ตัวกระจกเป็นสีน้ำเงินนั่นเองนะครับ แล้วก็มี user เขาเรียกอะไรนะ มี caution นะครับ โอเคก็เดี๋ยว คลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองมาประกอบให้เพื่อนๆดูกันนะครับเดี๋ยวยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ